นั่งสมาธิและมีแต่ความฟุ้งซ่านได้บุญไหม หากมีจุดหมายเพียงแค่ว่าจะนั่งสมาธิเอาความสงบแล้วไม่ได้สงบ หรือจะนั่งสมาธิเอาบุญและได้แต่ความฟุ้งซ่าน อย่างนั้นทั้งชาติจะได้แต่ความพยายามฝึกสมาธิแบบไม่มีทิศทาง ถ้าจะได้บุญบ้างก็เป็นบุญประมาณว่า สืบนิสัยให้อยากนั่งสมาธิแบบไร้ทิศทางกันต่อไป บางชาติอาจนั่งสมาธิเอาบุญ บางชาติอาจนั่งสมาธิเอาความหลงตัว บางชาติอาจนั่งสมาธิเอาฤทธิ์เอาเดช แต่ส่วนใหญ่หลายชาติจะไม่ได้อะไรมากไปกว่าความอยากนั่งสมาธิงูงูปลาปลา ขอให้มีสักชาติหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นชาตินี้ชีวิตนี้ ที่พบพุทธศาสนาและอยากนั่งสมาธิเอาความพ้นอุปาทานพ้นทุกข์พ้นวังวนวัฏฏะกัน ซึ่งเพื่อจะได้เป็นเช่นนั้นก็ต้องตั้งต้นทำสมาธิกันด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง สมกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพื่อให้เกิดสมาธิแบบที่พระองค์ประสงค์จะให้เกิดนั้น ต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นตัวนำ หากพูดเป็นศัพท์แสงไว้จำหน่อย สัมมาทิฏฐิเป็นประธานเป็นประมุขขององค์มรรคทั้งปวง อ้างอิงจากจัตตารีสกสูตร ซึ่งหมายความว่า หากปราศจากสัมมาทิฏฐิแล้ว สัมมาสมาธิจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย มุมมองที่ถูกต้องก่อนลงนั่งสมาธิคืออย่างไร คือการที่เราคิดไว้ก่อนว่าเราจะหลับตาลงเพื่อเห็นความไม่เที่ยง ทั้งความไม่เที่ยงของลมหายใจทั้งความไม่เที่ยงของสุขทุกข์ทั้งความไม่เที่ยงของความฟุ้งซ่าน เพื่อที่ว่าเมื่อเห็นความไม่เที่ยงเหล่านั้นแล้ว จิตจะได้ฉลาดขึ้นว่า สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เห็น สิ่งใดเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเดิม สิ่งใดไม่ใช่ตัวเดิม สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน เมื่อตั้งมุมมองไว้ตรงกับความเป็นสัมมาทิฏฐิแบบพุทธแล้ว ทุกครั้งที่นั่งสมาธิจะเป็นทุกครั้งที่ได้บุญใหญ่ขั้นสูงสุด เพราะเราจะเห็นทันทีที่กำหนดใจมองว่า เริ่มต้นขึ้นมาบางทีหายใจสั้นอึดอัดเป็นทุกข์ แต่เมื่อลากลมเข้ายาวระบายลมออกยาว ก็เกิดความสบายเป็นสุข เมื่อเป็นทุกข์ก็ฟุ้งซ่านซัดส่าย เมื่อเป็นสุขก็สงบอ่อนๆ แต่ละลมหายใจบอกความจริงกับเราเช่นนี้เสมอ และทำไมเราจะต้องยึดเอาเฉพาะที่มันดีๆที่เป็นความสุขที่เป็นความสงบไว้ว่าเป็นเราด้วย เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมาธิทำให้เห็นความไม่มีตัวเรา เท่ากับนี่เป็นชาติที่ได้บุญเกินกว่าทุกชาติที่ผ่านมาแล้ว